แตกบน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 
นี่ลิงอยู่ได้โคตร
แตก แตก
สวย
skin Veera ซากุระเข้าแล้วนะครับเป็น skin ระดับ legend ถูกนะอยู่ในกิจกรรมลดราคาสามารถกดลดราคาฟรีได้เพื่อลุ้นรับส่วนลดสูงสุด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกกดฟรีครับก็ครั้งที่สองก็จ่ายเก้าปองครั้งที่สามก็จ่ายสิบเก้าคูปองก็จะได้ส่วนลดสูงสุดนะครับในแต่ละ ไอ ดี ก็จะไม่เท่ากันของท่านผู้ชมก็อาจจะได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเยอะกว่านี้นะครับผมได้แค่นี้ก็ซื้อแค่นี้นะครับคลิปนี้ก็แน่นอนครับจะเอา Veera ไปเล่นก็ใครอยากซื้อก็ลองไป test ดูก่อนเผื่อได้ส่วนลดที่มัน cool ๆนะได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับชงสวยๆเอาอะไรมาฝากวะนะ โอ้ยปวดหัวมันจริงๆเลย
เอ๊ะเอ๊ะไปเลยนกกระสาลูกพ่อ มาแล้วมาแล้วขี่หนีหนี
หมดครับผมเป็นไง เชื่อใจผม
ต้องให้เครดิตนกกระจอก
กระจอกยิง
อุ้ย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 ช่วยด้วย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 ตรงกลางช่วยด้วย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 
ปล่อยตายกูปล่อยตายแล้วกูปล่อยตายจริง
ไม่มีใครสนใจเลยโอ้ท้อ
ไม่มี cooldown skill ครับ cooldown ไม่มาครับสองวิสองวิ
เดี๋ยวก็ไม่เกิดหรอก
เออ เออ ไหวไหมชอ โดนลุนมาน่ะ แตกบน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 
นี่ลิงอยู่นี่ลิงอยู่นี่
บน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 
ฮิวฮิวฮิวเป็นหาที่ฮิวได้โคตรดี
แตก
ตันได้ด้วย ยิงใส่ป้อมยิงใส่ป้อมให้มันกระจายไปดู
แตก
สวยเห็นไหมเห็นไหมใครว่าไม่โหดโคตรโหด มารวมตัวกัน
โคตรสภาพเอามาฟาร์มก่อนที่ตัวมันจะโดนลบให้หายไปจากเซิร์ฟไปดิ เล่นก่อนที่มันจะปิวดิ
เวร
แอะ
อืม ถึงแล้วเพื่อน
skill สอง
ยิงไปยิงไปสวยป้อมเจาะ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 ไป
ถอดไฟในป้อมอย่างเงี้ยโดนไม่โคตรขี้โกง
เนี่ยฟ้าเนี่ย
เจาะไปเจาะไปเจาะไป
โตทีเดียว
ตายตายแพะไอ้แพะ ไอ้แพะ
มาเลยเข้ามาเลย
ไอ้แพะเจอฮายาเตะไอ้แพะไอ้แพะไอ้แพะแพะไอ้แพะไอ้แพะไอ้แพะ เรียบร้อย ตายครับบอกตายคาป่า เป็นไงล่ะเปน่าฟาร์มเมตาอินเดีย
หรือป่า ไม่มันมันยังไม่เกิด
ไหนฟาร์มตอนนี้ตังเป็นไงสิ น้อยสุด
น้อยกว่าโรมอีกผมต้องไปดูป้อมไง
ขอคนเข้าสวยๆ กันผมไม่หน่อยผมโดนฝังอยู่ในดินน่ะ ผมกลายเป็นไส้เดือนตอนเนี้ย ลิงอยู่ไหนนี่
นะ
ฮิวหน่อยนี่แหละมีดีตรงนี้แหละ
ฮอ
แตก สวยเหลือตัวเดียว
สู้กับพี่เปล่าอยาก
เออ โดนดาวกระจาย ฮะ
เปิดเครื่องแม็ก ผมกลับคือชูปลาแบบถาวรเลยพี่
ไปหน้าแม่งเฮียเอ้ยเรียกตัวจังไรมาฟาร์มแล้วทีหนึ่งแม่งแบตโทรศัพท์หมดอีกทิ้งเกมอีก
เอา
แม่ง two in one ว่ะและเลนล่างแตกสลายขาซีกหมดแล้วน่ะ
พี่บวยผมฟาร์มผมฟาร์มจนไม่ได้ดูอะไรเลยเนี่ย
กลับบ้านสักตัวหนึ่งได้ไหมฮะยืนตีบ้ากันอยู่นะไม่มีใครกลับมาช่วยกันเลยวิเลสวิเลสวิเลสมึงให้ซุ้มให้เสียงหน่อยดีเพื่อนว่าแบบเฮ้ยโดนลุมอยู่นะ เฮียก็ไม่ได้ตัดสรุรู้เด้ มันล้างปู่
คนร้าน
โอ้โหทอนโดนลากไปอีก
นี้
ไปหน้ามึงฮิวกูดิ
มัน
ไปหน้าบอท
ฮะ
ไม่มี
บอทไปหน้าฮิว บอท อ้า โอ้โหเฮียแล้วบอทเล่นอย่างโหดโหดชิบหายโหดกว่าชิโบอีก
ก่อนมันต้องเอาผมไปเกียร์
ไปหน้า แปะแปะ
คลิปคลิป
ตอนนี้มันชนไม่สนใจเลยนะผมบอกเลยใครไปยืนข้างหน้าโดนขวิดไม่รู้เด้อจะเอามันก่อนก็ได้ จุ๊บโดน
ของของ
skill ulti แต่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  สวย โดนจุ๊บ หนึ่ง ไม่อยู่อยู่นอกวงฮายาเตะพอดี สวย
เอ้ากูกลับมาตายตั้งห้าตัวบ้าบอใครเอาไปเล่นเลยเนี่ย แล้วมันออกรองเท้าอีกข้างนึงด้วยโอ้โห
มันตายอยู่แล้วหรือเปล่า
บอด บอดออกรองเท้าสองข้าง
เอามัน เอามันเอามันเอามัน
เดี๋ยวเพิ่งจบผมยังไม่โชว์เลย
อ่ะ ไม่ต้องโชว์แล้วจับแล้ว
ป้อมบนป้อมบน สามเลนสามเลนสามเลนสาม
อาสาสามเลนก็สามเลนอะเลี้ยงงูเห่าหางหูกระดิ่งฮายาเตะโคตรแรงเลยน่ะยังเอาไม่ตายเลยน่ะน่ะน่ะฮายาเตะยังไม่ตายเลยน่ะคลิปยิงไป
เลน เอา
หล่อเปล่า
คลิปยิงไปลูกยิงไปลูกอีกสองเม็ดอีกสองเม็ดลูกอีกเม็ดเดียวอีกเม็ดเดียว
ไม่ใช่
อีกเม็ดเดียว เลนบนเลนบนเลนบนยิงไปยิงไปไม่ได้อีกสภาพกูบอกเลยแพ้อีกตานี่
โอ้ยแล้วโอ้แล้วก็โดนด่า
แพ้โง่ๆอีกแล้วท่านผู้ชมดูดิมันโยนเกม
ถอยหน่อยดิ เดี๋ยวไปช่วย
ถอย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 ไม่เล่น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 กูบอกกูบอกไม่เล่นไงเพื่อน
ไม่มี
เล่นได้เนี่ย เจ็บหมดแล้วเนี่ย
เนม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 มาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยเฮ้ยมันขวิดกูแน่
มันไม่ได้เอาฟิกมา
ยิงคลิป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 อันตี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 
เว้นระยะดีๆ
กระสุนฟ้า กระสุนฟ้าใส่คลิปกระสุนฟ้าใส่คลิปคุณเนม
ฟ้ายิงเลยไม่ฟ้ายิงเลย
คุณเนมไปยิงคนทำไม
เอาอย่าออกไป
ออกไปข้างนอกเฉยเลยอะ
ผมกดผิด
เอองงเลยเหมือนกันนะสไลด์
แล้วคุณเนมไปยิงคนทำไม
สไลด์ออกข้างนอกเฉยเลย
ผมเสยผิด
ไม่ แต่คุณเนมยิงคน คุณเนมไม่ยิงคลิป
กดติ๊กคลิปเลยไอเปน่า
โอเคเดี๋ยวเกิดแล้ว
ยังมีตัวแบกอยู่หมู่บ้านพัตตะบอง
ไอเปน่าโอ้โหตัวแบกโดนดาวกระจายทีแม่งแทบจะล้มล้มทั้งยืน
เอาอย่าเตะ
โอ้โห
เครียดเลย
ตายคลิปยิงไฮจะเตะตาย
มันตามมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮิวเลือดให้หน่อยไอตัวฮิวเลือดอะไรรีบมา recovery ที่ ambulance
ฮะ
รถโรงพยาบาลมานี่
ปีบอปีปอปีปอปีปะคิวเรียเนี่ย
เจ็ดวิไฮเตะ
รู้เลยครับ
ยิงให้มันตายตายได้ไหมเออไปจอบบ้านนักทีได้ปวดละกราบละยิงเลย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 มาแล้วโคตรพ่อโคตรแม่ฮายาเตะ
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
เตะมาเตะมาระวัง
ขอขอรถเลือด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 เอาไฟเลยต้องไฟแล้วเราเยอะกว่า
ชนะ ชนะ
เลือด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 
ระวังลิง
ไปเลยไม่สนใจ
ดาวเดช
เฮ้ยลิงเข้าขวาอ้า
ไอ้บวกโคตรแรงไอ้บวกโคตรแรง
เอาจอบบ้านจอบบ้านคลิปเข้าแล้วยิงเลยยิงเลยตูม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 ยิงป้อมดิตูม
ดาว
ตูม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 
หมด
โอ้เพน่าโคตรแรงโคตรเก่ง
เฮ้ยกว่า
ไม่
จะชนะได้จากไอ้เปน่า
ถ้าไม่มีถอนนี่ไม่ชนะแล้วครับ
ไม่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 มีเพน่าไม่ชนะ
เอ่อถ้าไม่มีเมดก็ไม่ชนะเหมือนกันครับ ไม่มีเป็นไม่มีไม่มี
ไม่มีเพน่าไม่ชนะแล้ว
ไม่มีเพน่าชนะได้อยู่
ไม่มีเพน่าชนะแล้ว
ก็ดูอะครับใครไม่พีอะ
หุบปาก
โอ้โหดูดี เอ เอฟ เค ลบห้าสิบ
ลบไปดิสูงหน้า report ซ้ำไปดิทุกคนได้ปะได้ปะ
โอ้โฮ ผมตัวแทบแตกอะแล้วกระสุน
ไม่ได้วะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากซื้อ
ไง
skin Veera ก็ไปกดส่วนลดแล้วก็กดซื้อได้เลยนะครับขอให้ได้ส่วนลดสูงๆใครได้ส่วนลดเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบาย